สวัสดีค่ะทุกคนกับแกล้มกับข้าวมาแล้วจ้า วันนี้ออนทัวร์พาเที่ยววัดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันเลย เรามาซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะคะ คนไทย สิบ บาทจ้า ชาวต่างชาติ ห้าสิบ บาท
โกโปร
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงข้างหน้าวัดไชยวัฒนาราม วัดไชยวัฒนารามเป็นอีกหนึ่งวัดที่เก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตั้งอยู่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดไชยวัฒนาราม เป็นวัดหนึ่งที่มีสถาปัตยกรรมก่อสร้างไม่เหมือนวัดอื่นๆในพระนครศรีอยุธยาและเนื่องจากกรมศิลปากรได้นำเนินการบูรณะมาตลอดจนถึงปัจจุบัน นักท่องเที่ยวยังคงมองเห็นความสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตา ซึ่งผู้ไปเยือนไม่ควรพลาด วัดไชยวัฒนารามเป็นที่โด่งดังในบทละครเรื่องบุพเพสันนิวาส ทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาแต่งชุดไทยเที่ยววัดไชยวัฒนารามกันเยอะแยะมากมาย วัดไชยวัฒนารามได้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม โดยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นบนที่ที่เป็นบ้านเดิมของพระองค์ เพื่ออุทิศพระราชกุศลถวายพระราชมารดา แต่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือนครระแวกโดยจำลองแบบมาจากปราสาทนครวัด วัดไชยวัฒนารามเป็นหนึ่งในวัดที่ถูกเผาทำร้ายเมื่อครั้งเสียกรุงครั้งที่สอง ต่อมาเมื่อวันที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ วัดไชยวัฒนารามได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ วัดไชยวัฒนารามเป็นวัดหลวงที่บำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์ สืบต่อมาหลังจากนั้นทุกพระองค์จึงได้รับการปฏิสังขรณ์สืบต่อมาทุกรัชสมัยเป็นสถานที่ถวายพระเพลิงพระศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศสวรรคตก็ได้ถวายพระเพลิงที่วัดนี้ ก่อนกรุงแตกพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดไชยวัฒนารามถูกแปลงเป็นค่ายตั้งรับศึก หลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดไชยวัฒนารามได้ถูกปล่อยทิ้งให้ร้างเรื่อยมา บางครั้งก็มีผู้ร้ายเข้าไปลักลอบขุดหาสมบัติ เศียรพระพุทธรูปถูกตัดขโมย มีการรื้ออิฐที่พระอุโบสถและกำแพงวัดไปขาย พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยสามสิบ กรมศิลปากรจึงได้เข้ามาอนุรักษ์จนแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และต่อมาในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า วัดไชยวัฒนารามก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก วัดไชยวัฒนารามมีปางประธานและปางมุมอยู่บนฐานเดียวกัน พระปางประธานนำรูปแบบของพระปรางสมัยอยุธยาตอนต้นมาก่อสร้าง แต่ปรางประธานที่วัดไชยวัฒนารามทำมุมทิศยื่นออกมามากกว่าบนยอดเขาพระปรางใหญ่อาจเคยประดิษฐานเจดีย์ขนาดเล็กสื่อถึงเจดีย์จุฬามณีบนยอดเขาพระสุเมรุ พระปรางศรีรัตนมหาธาตุปรางประธานซึ่งตั้งอยู่บริเวณกลางวัดเป็นโบราณสถานที่น่าสนใจและสวยงาม ยอดของพระปรางทำเป็นรัดประคตซ้อนกันเจ็ดชั้น แต่ละชั้นเป็นลวดลายใบขนุนกลีบขนุน ส่วนบนสุดทรงดอกบัวตูม ปรางแบบนี้มีลักษณะเหมือนปรางในสมัยอยุธยาตอนต้น ทำให้สันนิษฐานได้ว่าอาจจะมีการนำปรางซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยอยุธยาตอนต้นมาสร้างขึ้นใหม่ที่นี่ สิ่งที่น่าสนใจในวัดไชยวัฒนารามก็คือระเบียงคดเป็นบริเวณที่เชื่อมต่อระหว่างเมรุ แต่ละเมรุเอาไว้โดยรอบ ระเบียงคดจะมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยประดิษฐานอยู่รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ ปัจจุบันเหลือที่ยังมีพระเศียรอยู่สององค์ พระพุทธรูปปูนปั้นที่ประดิษฐานอยู่ภายในเมรุทิศเมรุมุมของระเบียงคดวัดไชยวัฒนารามมีลักษณะคล้ายคลึงกับพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมรีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถหรือพระพุทธนิมิตซึ่งเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่วัดหน้าพระเมรุซึ่งสันนิษฐานว่าได้รับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง เดี๋ยวเราจะพาเยี่ยมชมบรรยากาศบริเวณรอบๆวัดไชยวัฒนารามกันนะคะ และนี่คือบริเวณรอบนอกของวัดชัยวัฒนาราม ซึ่งติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา
เดินไปคู่กัน
สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวชมวัดชัยวัฒนารามก็สามารถเที่ยวชมได้ทุกวัน และในช่วงค่ำประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาจะมีการส่องไฟชมโบราณสถานที่สวยงาม น่าตื่นตาตื่นใจอีกด้วย เรียกได้ว่าสวยงามทั้งกลางวันและเวลากลางคืนเลยทีเดียว
ไงวันนี้ร้อนไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมโมเดลจำลองของวัดชัยวัฒนาราม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันนั้น อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า